สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Attack on Titan นะฮะ อันนี้เป็นของ Roblox นะครับ ซึ่ง จะเป็น เกมของต่างประเทศนะฮะ
ทั้งโดนย่ำเหยียบซ้ำและเมินใส่เช่นดอกไม้เหี่ยวเฉาที่ไร้น้ำ
นี่ฮะชื่อผม นะฮะ ก็เป็น Attack on Titan online นะครับ
เหมือนดังนกปีกลาบินร่วงลงหวังแต่ลมให้พัดมาช่วยบิน
ก็ มาชวนเพื่อนมาเล่นนะฮะ กันได้ที่
ภาวนากี่ครั้งมันก็มาไม่อาจพ้นภัยร้ายที่ย่างกรายโลกเลวร้ายหากว่าจะเริ่มเปลี่ยนก็จงลุกมาสู้ดูสักทีกุม
เราจะใส่ สวัสดีกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Attack on Titan Online นะครับ
พลังที่มีแล้วก็ให้ผ่านใครหัวเราะอย่าไปมองอย่าไปแค่ปล่อยมันไปชนทั้งมันหมู่ก็ฟังเขารอถูกกินกลายเป็นดังมาป่ายังจะดีกว่ากับมือที่มีอยู่ลุยไปทุกหนแห่งระเบิดแค่ไหนที่ซ้อนมันออกมาหากว่าร่างกายถูกตรึงไปด้วยความหวั่นก็อย่าได้กลัวและใส่ข้ามันจนทำนั้นทุกกลุ่นยิงไปให้ร่างหลุดเอาให้ข้างในมันร้อนจนละลายเตรียมยิงซ้อนในมือไปอย่างที่ต้องการทำลายด้วยซ้อนแห่งเพลิง
ซึ่งเกมนี้เป็นเกมของค่าย Roblox นะฮะ เป็นเกมของต่างประเทศนะครับ ก็ นี่ก็อยู่ใน Attack on Titan นะฮะ วิธีกดยิงสลิงก็คือกด Q กับ E นะฮะ space bar จะไม่มี แล้วก็วิธีการหันกล้องนะฮะคือคลิกขวาแล้วก็ ขอโทษด้วยนะฮะเมื่อกี้มันตัดนะฮะ ก็ นี่แหละ ก็รอมัน respawn นะ แฟบมันมีปัญหาวะ ตัดแล้วมันตัดเองอะ
ที่มีอยู่ลุยไปทุกหนแห่งระเบิดแค่ไหนที่ซ้อนมันออกมาหากว่าร่างกายถูกตรึงไปด้วยความหวั่นก็อย่าได้กลัวและใส่ข้ามันจนเธอนั้น
ตอนนี้เหลือคนเดียวนะฮะกับไททัน 2ตัว ตอนนี้ไททันขี่คอแล้ว แฟบมันตัดอีกแล้ว เซ็งคลิปนี้อาจจะดูไม่ค่อยสนุกนะฮะ
ทั้งโดนย่ำเหยียบซ้ำและเมินใส่เช่นดอกไม้เหี่ยวเฉาที่ไร้น้ำเหมือนดังนกปีกลาบินร่วงลงหวังแต่ลมให้พัดมาช่วยบิน
เพราะว่าคลิปมันตัดบ่อย นะฮะ ขอโทษด้วย นะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะ
ภาวนากี่ครั้งมันก็มาไม่อาจพ้นภัยร้ายที่ย่างกรายโลกเลวร้ายหากว่าจะเริ่มเปลี่ยนก็จงลุกมาสู้ดูสักทีกุมพลังที่มีแล้วก็ให้ผ่านใครหัวเราะอย่าไปมองอย่าไปแค่ปล่อยมันไปชนทั้งมันหมู่ก็ฟังเขารอถูกกินกลายเป็นดังมาป่ายังจะดีกว่ากับมือที่มีอยู่ลุยไปทุกหนแห่งระเบิดข้างในที่ซ้อนมันออกมาหากว่าร่างกายถูกตรึงไปด้วยความหวั่นก็อย่าได้กลัวและใส่ข้ามันจนเธอนั้นทุกกลุ่นยิงไปให้ร่าง
ตอนนี้เขากระโดดปั่น ดึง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  ฆ่ามันดิ เอา drop item นะฮะ เช็ด ก็วิธีดูนะฮะก็กดที่
เอาให้ข้างในมันร้อนจนละลายจะยิงซ้อนในมือไปอย่างที่ต้องการทำลายด้วยซ้อนแห่งเพลิง
SC แล้วก็กด Help นะฮะ drop gear นะฮะ กด space bar นะครับ ตายห่านัก จะตายไหม
ที่มีอยู่ลุยไปทุกหนแห่งระเบิดข้างในที่ซ่อนมันออกมาหากว่าร่างกายถูกตรึงไปด้วยความหวั่นก็อย่าได้กลัวและพุ่งใส่กล้ามันจนเธอ
เอ้าทำไมเขาไม่ยิงล่ะ นะฮะเวลาตายนะฮะเรามุมกล้องเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ให้ทำการกด Fix Camera Back นะฮะ แล้วก็กดซูมออกนะครับ
ทั้งโดนย่ำเหยียบซ้ำและเมินใส่เช่นดอกไม้เหี่ยวเฉาที่ไร้น้ำเหมือนดังนกปีกลาบินร่วงลง
วิธีการจะใช้แก๊สนะฮะ ต้องใช้สลิงอยู่นะ ถ้าอยากได้ skin แบบผมเนี่ยนะฮะ
หวังแต่ลมให้พัดมาช่วยบิน
ตอนนี้ผมใส่เสื้อ creeper อยู่
ภาวนากี่ครั้งมันก็มาไม่อาจพ้นภัยร้ายที่ยากไกลโลกเลวร้ายหากว่าจะเริ่มเปลี่ยนก็จงลุกมาสู้ดูสักที
นะฮะ
กลุ่มพลังที่มีแล้วก้าวให้ผ่านใครหัวเราะอย่าไปมองอย่าไปแค่ปล่อยมันไปชนทั้งมันหูก็ฟังก็รอถูกกินกลายเป็นดังมาป่ายังจะดีกว่ากำมือที่มีอยู่ลุยไปทุกหนแห่งระเบิดข้างในที่ซ่อนมันออกมาหากว่าร่างกายถูกตรึงไปด้วยความหวั่นก็อย่าได้กลัวและพุ่งใส่กล้ามันจนเริ่มทุกกลุ่มยิงไปให้ร่างลุย
งง ตัดเองนะฮะ ก็งงอยู่คลิปนี้อาจจะดูไม่ค่อยสนุกนะฮะค่อยไปหา
เอาให้ข้างในมันร้อนจนละลายเตรียมยิงซ้อนในมือไปยังที่ต้องการทำลายด้วยซ้อนแห่ง
<coughs> หวยทางแก้วทีหลังนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เป็นหวัดนะฮะ เซ็ง ตอนนี้จะไม่มีหลอดแก๊สนะฮะ เย้กะ หุยคลิปมันตัดอีกแล้วอ่ะ
กำมือที่มีอยู่ลุยไปทุกหนแห่งระเบิดข้างในที่ซ่อนมันออกมาหากว่าร่างกายถูกตรึงไปด้วยความหวั่นก็อย่าได้กลัวและพุ่งใส่กล้ามันจนเริ่ม
ตายค่ะ นะฮะ ก็คลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ไปเล่น Attack on Titan กันให้สนุกนะฮะ
ทั้งโดนย่ำเหยียบซ้ำและเมินใส่เช่นดอกไม้เหี่ยวเฉาที่ไร้น้ำเหมือนดังนกปีกลาบินร่วงลงหวังแต่ลมให้พัดมาช่วยบิน
นะฮะ ก็ไปเล่นกับเพื่อนนะฮะ ซึ่ง ก็ถ้าใครอยาก รู้ชื่อเพื่อนนะฮะก็ให้เพื่อนทำการสมัคร
ภาวนากี่ครั้งมันก็มาไม่อาจพ้นภัยร้ายที่ยากไกลโลกเลวร้ายหาก
แล้วก็ลง skin นะฮะ บายแย่บายบาย เจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ